สวัสดีนะคะทุกคนนะคะที่ติดตามช่องพบพรศิรินะคะ ก็คลิปนี้ก็มา อธิบายนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับบอนไซมะพร้าวนะคะ อีก เลี้ยงอีกแบบวิธีหนึ่งนะคะ ไปดูกัน เลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าอันนี้คือเป็นกระถางแบน กระถางแบนก็คือจานรองกระถาง นั่นเองนะคะ ก็ ไม่มีรูนะคะ ไม่ได้เจาะรู ทุกคนก็จะเห็นว่าน้ำมีน้ำขังอยู่นะคะ เพิ่งจะรดน้ำมานะคะ ในนี้ก็จะมีดินนะคะ มีเปลือกมะพร้าวสับนะคะ ก็จะดูแบบไม่น่าดูเท่าไหร่นะคะ ไม่น่าชมเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวก็จะดูละเอียดกว่านี้นะคะ ก็จะดูดีขึ้นนะคะ ใส่ขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ มาดูวิธีนี้ว่าเอ๊ะวิธีนี้มันดียังไงนะคะ กับการเลี้ยงบอนไซมะพร้าวนะคะ มาอธิบายตรงนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้นะคะทำในตอนที่แบบว่าหยิบมาทำใหม่นะคะ เพราะว่า ได้ ไม่มีเวลามาดูแลนะคะ แล้วก็เลยแบบใบก็แห้งไป อันนี้ทางที่แห้งนะคะ ที่แบบขาดน้ำนะคะ ไม่ได้น้ำเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยเอามาเลี้ยงนะคะ จับมาเลี้ยงใหม่นะคะ2 เดือนแล้วนะคะ ที่ลงกระถางนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า ทางใหม่นะคะ ทางใหม่ที่เราได้กรีดและเลี้ยงใหม่เนี่ย โอ้โห ใบสวยมากเลยนะคะ ตอนแรกทางนี้ยังไม่มีนะทุกคน อันนี้ตอนแรกที่มาทำ เลี้ยงแบบเนี้ย คืออันนี้ทางนี้ยังไม่มีนะคะ อันนี้เพิ่งจะแตกออกมานะคะ ที่ยกกระถางนี้มาก็เพื่อว่าเดี๋ยวจะกรีดนะคะ การเลี้ยงที่มีน้ำแบบนี้นะคะ ยอดก็จะอวบน้ำนะคะ ความอ่อนของเขาก็จะมีนะคะ เปราะบางง่ายนะคะ ข้อเสียของเขาคือเปราะบางง่ายมากๆเลยนะคะ เวลากรีดก็ต้องระวังนะคะ มือต้องเบานะคะ ใจก็ต้องนิ่งด้วยนะ ไม่งั้นก็ บล็อกเดียวก็หักแล้วนะคะ ก็ ต้องค่อยๆระวังไปนะคะ ข้อดีตรงนี้คือ ถ้าทุกคนเนี่ยไม่มีเวลาไปทำงานเนาะ บอนไซมะพร้าวก็อยากเลี้ยงนะ งานก็ต้องทำนะคะ สิ่งที่จะทำให้ทุกคนเลี้ยงง่ายมากขึ้นก็คือเลี้ยงวิธีนี้เลย เลี้ยงในกระถางที่ไม่มีรูนะคะ จะ ไม่ต้องรดน้ำได้ เป็น อาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะทุกคน ต้นนี้ก็จะเลี้ยงโคนนะคะ ก็จะเห็นโคนเป็นแนว นอนนะคะ จะทำให้ต้นโค้งนั่นเองนะคะ ก็ต้อง ค่อยๆทำกันไป มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนก็จะ ได้ทราบแล้วนะคะว่าการเลี้ยงแบบนี้ข้อดีคือไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ข้อเสียของเขาก็คือ ยอดจะอ่อนนะคะ จะอวบน้ำจะเปราะง่ายนะคะ ก็ควรที่จะ ระวังกันด้วยนะคะทุกคน ก็ได้อธิบายให้ทุกคนได้ เข้าใจแล้วนะคะว่า ข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงแบบนี้มันดียังไงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สามารถติดตามรับชมกันได้อีกในคลิปหน้านะคะ มี สงสัย ตรงไหนนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์นะคะ ติชมกันได้นะคะ แต่อย่าติมากนะคะ ด่ากลับนะคะ โอเค พาไปชมต้นอื่น ต้นนี้เพิ่งกรีดเมื่อวานนะคะ ต้นนี้เป็นพันนาลิเก ใครสนใจต้นนี้นะคะ สามารถสอบถามได้แคระมากๆเลยนะคะ ต้นนี้แคระนะคะ ใบจริงนะคะ ไม่ได้ตัดแต่งแต่อย่างใดนะคะ เลี้ยงมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ การตัดแต่ง ไม่ตัดแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไม่ตัดแต่งแล้วนะคะ เราก็ จะเห็นด้วย นี่ตรงนี้จะเห็นด้วยว่า โอ้โห เป็นลำต้นที่เป็นแบบเหมือนมะพร้าวต้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้สร้างลำต้นเป็นแนวเอ็นเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ใบสดใสมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นะคะ แล้วทีนี้ก็เอามาตั้งตากแดดนะคะ สีเขาเริ่มเหลืองขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สายพันธุ์นาฬิเกเขาจะสีเหลืองนะคะ แล้วยิ่งตากแดดนะคะ เขาจะเหลืองขึ้นนะคะ จะได้แบบออกทองๆเลยนะคะ แต่ก็จะมีความเขียวนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ต้นนี้เลี้ยงมา2 ปีกว่าแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย